หนึ <1> 1> ่งมวยหนึ่งมวยสองปีสองปีสามใบสามใบสี่บวนสี่บวนห้าปรำห้าปรำ 6 6 7 7 8 8 8 9 9 9 10 10 10 หนึ่งมวยสองปีสามใบสี่บัวนห้าปรัมหกรัมมวยเจ็ดปรัมปีแปดปรัมใบเก้าปรัมบัวนสิบด๊อก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10